อ่ะมาดูหน่วยที่สองนะครับ การแก้ปัญหาและขั้นตอนวิธี จะเป็นเรื่องของการเขียนผังงานนะครับ ผังงานหรืออัลกอริทึม ลักษณะของการเขียนผังงานหรืออัลกอริทึมเนี่ยจะเป็นการเขียนขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมนะครับ แทนด้วยสัญลักษณ์นะครับ ซึ่งสัญลักษณ์ของการเขียนผังงานเนี่ยมีอยู่หลายตัวด้วยกันนะครับ มันไม่ได้มีเท่าที่ครูหยิบมาให้พวกเราดูที่หน้าจอตอนนี้นะครับ มีมากกว่านี้ แต่ว่าครูหยิบเอามาเฉพาะตัวที่เราจะได้ใช้จริงๆจังๆนะครับ แล้วก็เป็นเป็นผังงานแบบพื้นๆแบบพื้นฐาน ถ้าเป็นผังงานแบบที่มีกระบวนการซับซ้อนที่ต้องใช้กระบวนงานที่เป็นกระบวนงานอื่น ใช้สัญลักษณ์อื่น ก็ค่อยไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับ หรือถ้าเกิดเราจะค้นใน Google ก็มีนะครับ ค้นใน Google ก็มี แต่ตอนนี้ครูจะเอาเฉพาะส่วนที่เราต้องต้องใช้เรื่องของพื้นฐานการเขียนผังงานก่อนนะครับ มีอยู่ไม่กี่ตัวนะครับอ่ะมาดูตัวแรกนะครับ สัญลักษณ์ในการเริ่มต้นและสิ้นสุด อันนี้ชื่อภาษาอังกฤษคือ terminal นะครับ terminator เป็นสัญลักษณ์ที่เป็นสี่เหลี่ยมมุมมน ด้านขวา ด้านซ้ายจะไม่ใช่วงรีนะครับ เรียนสังเกตดีๆนะครับ มันไม่ใช่วงรี แต่มันเป็นส่วนโค้งของวงกลมนะครับ แต่บางคนก็จะเรียกรูปนี้ว่าสี่เหลี่ยมมุมมนนะครับ อ่ะโอเคครับ เริ่มต้นกับสิ้นสุดใช้ตัวเดียวกันคือ terminator นะครับ ตัวต่อไปคือเส้นลูกศร ตัวนี้ก็คือ flow line นะครับ มันจะบอกทิศทางของการไหลของข้อมูลนะครับ ทิศทางการไหลข้อมูลจะไหลได้ทางเดียวนะครับขั้นปลายทางจะมีหัวลูกศรบอกทิศทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกศรขึ้นข้างบนลงข้างล่าง หรือไปด้านซ้ายหรือไปด้านขวานะครับ มันก็จะมีหัวลูกศรไม่ทางไหนก็ทางหนึ่งนะครับ มีแค่ทางเดียว เพราะว่าข้อมูลไหลได้ทางเดียวนะครับ คราวนี้ตัวต่อไปนะครับ process นะครับ การปฏิบัติงานหรือ process อันนี้ใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ สี่เหลี่ยมผืนผ้าจะเป็นการปฏิบัติงานการประมวลผลหรือการจัดเก็บนะครับอ่ะต่อไปอันนี้คือ process นะครับ ชื่อภาษาอังกฤษ ตัวต่อไปคือ input output การรับข้อมูลและแสดงผลข้อมูล อันนี้ใช้สี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ สี่เหลี่ยมด้านขนานจะใช้ทั้งการรับข้อมูลเข้า และการแสดงผลข้อมูลที่ไม่ได้ระบุว่าแสดงผลข้อมูลออกทางไหน ถ้าแสดงผลข้อมูลออกทางจอภาพก็ต้องใช้ตัวนี้นะครับ ใช้มอนิเตอร์ที่อยู่ข้างล่างสีฟ้าเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเป็นการแสดงผลข้อมูลออกทางปรินเตอร์ก็จะใช้อีกสัญลักษณ์หนึ่งนะครับ ซึ่งในนี้ไม่มีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าในผังงานในอัลกอริทึมเนี่ยไม่ได้ระบุว่าให้แสดงผลออกทางจอภาพ หรือออกทางปรินเตอร์หรือออกทางอุปกรณ์สื่ออื่นที่ที่ไม่ใช่ปรินเตอร์ไม่ใช่จอภาพนะครับ ก็จะใช้สัญลักษณ์ตัวนี้แทนก็คือสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ ส่วนตัวนี้มอนิเตอร์นะครับ สัญลักษณ์ที่เป็น มุมเหมือนมุมสามเหลี่ยมด้านซ้ายมือ แล้วก็ขวามือเป็นมุมมนนะครับ ตัวนี้คือเขาจำลองรูปรูปร่างให้เป็นเหมือนกับมอนิเตอร์เหมือนจอภาพนะครับ จอ ซี อาร์ ที สมัยก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์นี้จะเป็นมอนิเตอร์เป็นจอภาพนะครับ การแสดงผลบนจอภาพ ต่อไป สัญลักษณ์การตัดสินใจ description นะครับ ตัว description เนี่ยจะเป็นเงื่อนไข ที่ ใช้กำหนดทางเลือกนะครับ ที่มีทางเลือกมากกว่าหนึ่งทาง อาจจะ สองทาง อาจจะสามทาง หรืออาจจะสี่ทาง หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับ ถ้าขั้นตอนการทำงานเนี่ยมีทางเลือกมากกว่าหนึ่งทางเนี่ยมีสอง สาม สาม สี่ ห้า อะไรพวกนี้นะครับ เขาจะใช้สัญลักษณ์การตัดสินใจเป็นตัว กำหนดเงื่อนไขนะครับ ซึ่งชื่อภาษาอังกฤษคือ decision นะครับ ต่อไปวงกลมนะครับ วงกลมตัวนี้คือ node นะครับ บางแอปเรียกว่า connector หรือ connection คือการเชื่อม การรวมนะครับ การเชื่อม การการรวม รวมทางทางทางไหลของข้อมูลหรือหรือหรือเส้น flow line นะครับ ถ้ามีเส้น flow line มากกว่าหนึ่งเส้น ตั้งแต่สองเส้นขึ้นไปนะครับ ต้องรวม นะครับ ต้องรวมเหมือนกับสายไฟนะครับ เวลาเดินสายไฟมาจาก ทางที่หนึ่ง ทางที่สอง ทางที่สาม มารวมที่เดียวกันนะครับ เขาจะกำหนดตรงนี้ว่า node นะครับ แต่ถ้าเป็นบางแอปก็จะเรียกว่า connector หรือ connection นะครับ ตรงนี้คือการรวมเส้น ในเบื้องต้นเราใช้สัญลักษณ์แค่นี้นะครับ ถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมอีกสัญลักษณ์อื่นอีกนะครับ ก็ค้นใน Google ก็ได้นะครับ คราวนี้ครูจะเอาตัวอย่างมาให้ดูนะครับ สมมุติว่าตัวผังงานนะครับ เป็นแบบนี้ อ่าเราจะทำผังงานแบบนี้ เราจะทำจากแอปไหนนะ จริงๆ โปรแกรมที่อยู่ใน เครื่องคอมในโน้ตบุ๊กเนี่ยมีหลายตัวนะครับ ที่สามารถเขียนผังงานได้ Word ก็ได้ PowerPoint ก็ได้นะครับ Excel ก็ได้ หรือโปรแกรม Visio ที่ใช้ทำผังงานโดยเฉพาะเลยเนี่ยก็ยิ่งดีนะครับ แต่ว่าครูแนะนำตัวแอปตัวนี้นะครับ ตัวโปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมของ Google นะครับ เป็นแอปพลิเคชันของ Google ตัวหนึ่ง ซึ่งทำไมถึงแนะนำตัวนี้ เพราะว่ามันเป็นโปรแกรมที่ใช้ทำงานแบบออนไลน์นะครับ เครื่องไหนก็มีไม่ต้องติดตั้งนะครับ ไม่ต้อง install ไม่ต้องติดตั้ง ขอให้มีเน็ต นะครับ และโดยปกติเราใช้แอปของ Google เนี่ยเยอะ ไม่ว่าจะเป็น Google Meet Google Drive Google Form Google Sheet หรือ Google อีกหลายตัวนะครับ ที่ใช้ร่วมกัน เพราะนั้นการใช้แอปของ Google เพิ่มอีกตัวหนึ่งเนี่ย มันก็จะยิ่งสบายนะครับ Classroom ที่เราเอาไว้ใช้ส่งงาน Google Meet ที่เราไว้เรียนในแต่ละคาบ อาจจะเป็นวิชาอื่นนะครับ มันก็สามารถใช้งานร่วมกับตัวนี้ได้นะครับ ก็คือ Google Doc นะครับ ตัว Google เอกสารหรือ Google Doc เนี่ย เราจะเปิดใช้งานยังไงนะครับ อ่ะ เดี๋ยวครูจะทำตัวอย่างนี้นะครับนะทำตัวอย่างนี้ใน Google Doc นะครับ Google Doc เข้าทางเบราว์เซอร์นะครับ เบราว์เซอร์ที่ใช้เนี่ย เบราว์เซอร์ที่ใช้เนี่ยแนะนำว่าให้ใช้ Google Chrome นะครับทำไมต้องเป็น Google Chrome Firefox ได้ไหมได้นะครับ Opera ได้ไหมได้ แต่ตัว plugin ของของ Google บางตัวเนี่ยมันจะไม่ Active นะครับในใน Firefox ไม่ Active ในใน Opera นะครับ ถ้าจะให้เต็มประสิทธิภาพจริงๆของแอปของ Google จริงๆเนี่ยควรจะใช้ผ่าน Google Chrome นะครับ ซึ่งตอนนี้ครูก็ใช้ Google Chrome อยู่นะครับ อ่าลิงก์ไปที่ ยู อาร์ แอล doc นะครับ docs dot google dot com นะครับ แล้วก็มันจะบังคับให้เราเข้าระบบด้วยบัญชี Google นะครับ ซึ่งตอนนี้ครูเข้ามาแล้วนะครับ การเข้าระบบด้วยบัญชี Google เนี่ย เราจะเข้าบัญชี Google ของเมลทั่วๆไปของ Gmail ก็ได้นะครับ หรือจะใช้เมลองค์กรก็ได้นะครับ ข้อดีข้อเสียต่างกันยังไงก็ไปศึกษาเพิ่มเติมดูว่า ถ้าเราใช้เมลองค์กรประโยชน์ยังไงนะครับ ถ้าเราใช้เมล Gmail ทั่วๆไปเนี่ยประโยชน์ยังไง อันนั้นก็ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเองนะครับ คราวนี้ครูจะเริ่มสร้างเอกสารใหม่นะครับ คลิกที่เครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ เริ่มต้นเอกสารใหม่ อ่า แล้วก็ แทรก ภาพวาด เลือกภาพวาดใหม่ เสร็จแล้วก็ไปดูตัวอย่างนะครับ ตัวอย่าง นี่ เริ่มต้นใช้ terminal นะครับ สัญลักษณ์ terminal อยู่ไหนนะครับ ก็แทรกรูปร่างเราเลือกรูปร่าง แล้วก็เลือก terminal อยู่ตรงนี้นะครับป๊อกแล้วก็วาด วาดขนาดก็ไม่ต้องใหญ่มากนะครับ คราวนี้ เราจะทำการใส่สี สีตัวอักษร สีเส้น สีพื้นนะครับ ไม่อยากให้มี อ่ะไม่เอา เดี๋ยวก็หายไปเอง เอาไม่ยอมเลย เอา เอาใหม่ วาด สีพื้น กำหนดได้นะครับ สีเส้นกำหนดได้นะครับ ขนาดของสีเส้นก็กำหนดได้เช่นเดียวกันนะครับ ข้อความที่อยู่ข้างในก็ double click นะครับ แล้วก็พิมพ์เป็นภาษาไทยก็ได้ ภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ในตัวอย่างเป็นภาษาไทยนะครับ นี่เริ่มต้น เสร็จแล้วก็ จัดกึ่งกลาง แล้วก็ สัญลักษณ์ต่อไปคือ รับคะแนนนะครับ เป็นสี่เหลี่ยม ด้านขนาน เลือกที่ตัวเริ่มต้นนี้ก่อนนะครับ เพื่อ copy รูปแบบ copy รูปแบบเวลาเราวาดตัวใหม่ขึ้นมาเนี่ย มันจะได้มีสีพื้นสีเส้นเป็นรูปแบบเดียวกัน แปลกเนาะ เวลาครูไม่สอนไม่ยอมตัด แต่เวลาครูสอนตัดดีๆ เครื่องตัดหญ้าเนี่ย ตรงนี้รับคะแนนนะครับ แล้วก็จัดกึ่งกลาง ต่อไปบล็อกที่สาม เงื่อนไขนะครับ เงื่อนไขเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน เงื่อนไขข้างในก็คือคะแนนมากกว่าเท่ากับห้าสิบ พยายามเลือกตัวสุดท้ายก่อน แทรก คนแถวนี้มีแต่คนแปลกๆเนาะ คะแนนมากกว่าเท่ากับห้าสิบ ถ้ามันปรับบรรทัดก็ขยับด้านข้างออก โอเค เงื่อนไขเป็นจริง เงื่อนไขเป็นเท็จนะครับ สัญลักษณ์ที่ใช้ กำหนดก็ใช้แสดงผลนะครับ ใช้มอนิเตอร์ก็ ไป วาดมอนิเตอร์รูปร่าง ตัวสุดท้ายเลย อันนี้เงื่อนไขเป็นจริงนะครับ อันนี้คือสอบผ่าน อันนี้ก็จะก๊อปหรือวาดใหม่ก็ได้นะครับอ่ะครูก๊อปวาง แล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ แล้วก็ อันนี้คือผ่าน แล้วก็จัดกึ่งกลาง อันนี้คือ ไม่ผ่าน แล้วก็จัดกึ่งกลางปั๊บ ต่อไปคือโหนดนะก็ แทรกรูปร่าง โหนดตรงนี้นะครับ แล้วก็ปิดสุดท้ายคือจบการทำงาน ก๊อปเลยก๊อปเริ่มต้นนะ Ctrl C Ctrl V จริงๆจะวาดใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมเปลี่ยน ถ้าเราก๊อปมาก็ต้องเปลี่ยนข้อความนะครับ จบการทำงาน อ่ะคราวนี้โยงเส้นนะ เส้น ถ้าเป็นเส้นตรงให้ใช้เส้นลูกศรนะครับ แต่ถ้าเป็นเส้น เส้นเชื่อมแบบหักมุมให้ใช้เส้นเชื่อมแบบหักมุมอ่ะอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ครับ เส้นถ้าเป็นเส้นตรงนะครับ ให้ใช้เส้นลูกศรนะครับ โยงแบบตรงๆแบบนี้ ตรงไหนที่ใช้เส้นตรงก็ให้ใช้เส้นลูกศรนะครับ ตรงนี้ด้วยอ่ะส่วนตรงไหนที่เป็นเส้นเชื่อมแบบหักมุมนะเส้นตรงนี้นะครับ กับเส้นตรงนี้นี่สาม สามจุดนะครับ ให้ใช้เส้นเชื่อมแบบหักมุม ก็ใช้เส้นเชื่อมแบบหักมุมตรงนี้เส้นเชื่อมแบบหักมุม ลากต่อตรงนี้นะครับ ข้างล่างด้วย ข้างล่างปึ๊บ แล้วก็ เท็จ จริงนะครับ ใช้ text box นะครับ เท็จ วางให้ใกล้นะครับ แต่อย่าทับ อันนี้ก็ก๊อปได้วางได้ก๊อปวางนะ เราจะวาดใหม่ทีละบล็อกก็ได้นะครับ อันนี้แล้วแต่เรา ก็ จริง โอเค เสร็จแล้วก็คลิกบันทึกแล้วปิดด้านบนนะครับ บันทึกแล้วปิด เรียบร้อย อ่ะ คราวนี้ยังไม่เสร็จนะครับ แสดงความเป็นเจ้าของ จัดกึ่งกลางนะครับ แสดงความเป็นเจ้าของก็ นายสมพงษ์สองศรีม ห้าทับสิบสอง เลขที่ สิบอ่าขยับขยายขนาดให้มันใหญ่ขึ้น จะได้เห็นชัดๆอ่ะคราวนี้ถ้าจะส่งนะครับถ้าสมมตินี่คืองานที่ต้องส่ง เราก็แคปหน้าจอส่งครูก็ได้นะครับหรือใครจะใช้กล้องโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือเนี่ยถ่ายหน้าจอแล้วก็ส่งจากรูปที่ถ่ายจากโทรศัพท์มือถือส่งให้ครูก็ได้นะครับกรณีที่ต้องส่งนะครับ แต่งานนี้เป็นตัวอย่างนะครับไม่ต้องส่ง นะครับครู ทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่าถ้าเราใช้แอป Google Doc เนี่ยต้องต้องใช้เครื่องไม้เครื่องมืออะไรนะครับก็ คงมีแค่นี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัวแอปอีกตัวหนึ่งที่ทำงานบนเครื่องโทรศัพท์มือถือนะครับใครที่ยังไม่มีก็ครูมีวิธีการดาวน์โหลดและติดตั้งให้ดูด้วยนะครับติดตั้งเสร็จแล้วก็ครูจะสาธิตการใช้งานแล้วก็การทำงาน บนเครื่องโทรศัพท์มือถือให้ดูด้วยนะครับในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้รำคาญเสียงตัดหญ้าเต็มทีละโอเคครับสวัสดีครับ